ระวังมันดับนะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับคุณเบนเทนครับ วันนี้มาเล่นกับคุณเบนเทนนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือน้องชายของผมเองนะครับ อันนี้น้องมันเอา skin ตามผมมานะครับ นะครับ ยักหน้าหน่อยโห กระโดดหน่อยกระโดดกระโดดดึงดึงโอ้โหสุดยอดมองหน้าสิ คุยอะไรไม่มองหน้าอ้าวนี่นะครับก็ลง skin มา ทำให้เห็น skin กันและกันนะครับ
เฮียอยู่เฉยๆดูเฉยๆ
ก็เหมือนในคลิปนะครับ มันจะมีผ้าคลุมแถมมาให้ด้วยไหนหันหลังให้ดูหน่อยดูผ้าคลุมให้คุณผู้ชมดู วิ่งไปเลย นี่ครับมีผ้าคลุมครับเท่มากเลยครับเท่มาก ครับ
เฮ้ยพี่แอน
อันนี้อะไรดี
โอ้เนี่ยหนูไม่มีแบบพี่แทนอ่ะ
นี่ก็มอทูมันนี่ไอเทมเสกอะไรดี เล่นดีกว่า โอเคหายตัวมาแล้ว เจ แกล้งน้องมันนะครับ อะไรอยู่นี่จะไปไหน
อ่ะ
อะไรอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ผม
เนี่ย วิชาของเหินเดินอากาศ
เฮ้ยพี่แทนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็แกล้งน้องเล่นๆนะครับนี่ สร้างบ้านกันเลยสร้างบ้านเป็นอะไรดี
สร้างบ้านเป็นบ้านหนูอะไร มีบางบอสสีฟ้าด้วย
ว้า
จะได้สวยไง
ไม่เอาไม่เอา
โอ้
บล็อกสีฟ้าพี่มันวางยากเพราะลง mod redstone อยู่เนี่ยมันเป็นสวิตช์เนี่ย เห็นไหม สร้างบ้านเล็กๆอยู่กันก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ
ผมมีสีฟ้าผมมีน้ำ
แล้ว ตอนหน้าก็จะมาสร้างอะไรเอามาให้ดูอีกกันนะครับ ใน part หน้านี้นะ โลกถ้า ตอนต่อจากนี้ part หน้าก็จะเอามาลงต่อนะครับ พร้อมกับน้องนะครับ ก็จะมี อะไรเพิ่มขึ้นจะสร้างขึ้นนะครับ อันนี้ไว้เล่นกับน้องโดยเฉพาะ โอ้ถ้าคุณได้เห็นเมืองน้องผม น้องได้ ออกไปแล้วนะครับ
แบตหมด
ในการครับ เพราะแบตไม่หมดครับ
เป็นไงเห็นหนูอยู่มะ
แบต เห็นอยู่เลย ก็มึงไม่ได้กดออกไงแม่งเดี๋ยวมันก็ออกไปเอง
วะ
โอ้ my god ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะครับ